Berliner Oberbaumbrücke สะพานข้ามแม่น้ำชเปร แห่งกรุงเบอร์ลิน นามว่า Oberbaumbrücke สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1894 ถึง 1896 โดยสถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกสมัยใหม่ หรือที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมวิคตอเรีย เชื่อมย่านชตรันเลาในเขตฟริดริกสไฮน์กับเขตคอยซ์แบร์กเข้าด้วยกันเป็นเขตการปกครองเดียว ที่มีชื่อว่า Friedrichshain-Kreuzberg Berliner Bezirk และเป็นเขตการปกครองที่มีขนาดเล็กที่สุดของกรุงเบอร์ลินจากทั้งสิ้น 12 เขต ห่างจากเบอร์ลินมิเตไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ครั้งหนึ่งเคยถูกใช้เป็นที่จัดเก็บภาษีศุลกากรแห่งเดียวของละแวกนี้ สถาปัตยกรรมด้านบนของหอคอยคู่ตกแต่งด้วยหมีและอินทรีมีความสูงของหอคอยอยู่ที่ 32 เมตร และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการออกแบบรองรับการใช้งานของรถไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าอูบาน ใครที่ไปแถวนั้นก็สามารถทดลองนั่งข้ามแม่น้ำกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาแบ่งปันให้ชมกันบ้างนะครับ Tschüss, auf Wiedersehen, bye bye.